ในพอดแคสต์ episode นี้นะครับผมจะมาพูดถึงวิธีการหาแรงบันดาลใจในการเรียนกฎหมายนะครับ ผมเข้าใจอย่างหนึ่งว่าการเรียนกฎหมายเนี่ยมันเป็นการเรียนที่ค่อนข้างจะใช้ระยะเวลาพอสมควรนะครับ บางคนเนี่ยไม่ใช่แค่เรียนจบป.ตรีแล้วไง บางคนอาจจะต้องไปเรียนเนต่อนะครับ หรือบางคนก็อาจจะต้องสอบใบอนุญาตว่าความ หรือว่าเรียนปริญญาโทเรียนอะไรก็ตามแต่นะครับ ทีเนี้ยด้วยการเรียนที่มันมีความยาวไกลขนาดเนี้ยแล้วมันก็ไม่ได้ง่ายนะครับในการที่จะเรียนจบได้เนี่ยนะครับ เราจะมีวิธีอะไรบ้างที่จะทำให้เรารู้สึกอยากเรียนได้ตลอดเวลา รู้สึกสนุกกับการเรียนได้ตลอดเวลานะครับ ซึ่งวิธีที่จะทำให้เราเป็นแบบนั้นได้ก็คือเราจะต้องมีแรงบันดาลใจในการเรียนนั่นเองนะครับ ทีเนี้ยไอ้คำว่าแรงบันดาลใจเนี่ยผมเคยบอกอยู่ว่าแรงบันดาลใจเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันมามาหายหายจริงไหมสมมุติว่ามันมาวันนี้อ่ะเราก็รู้สึกมีแรงบันดาลใจรู้สึกเฮ้ยอยากอ่านหนังสืออยากเรียนอะไรเงี้ยแต่พรุ่งนี้มันอาจจะหมดไปเลยก็ได้จริงไหมนะครับซึ่งด้วยความที่มันมาแล้วมันก็หมดมันมาแล้วมันก็หมดแบบเนี้ยนะครับผมก็เลยทำพอดแคสต์ episode นี้ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะหาแรงบันดาลใจได้ในทุกๆวันนั่นเองนะครับซึ่งเทคนิคในการหาแรงบันดาลใจในการเรียนเนี่ยผม list ออกมามีทั้งหมดหกเทคนิคด้วยกันนะครับมีทั้งหมดหกอย่างด้วยกันนะครับทุกคนสามารถที่จะลองทำตามเนี้ยนะครับผมเชื่อว่ามันจะทำให้ทุกคนเนี่ยมีแรงบันดาลใจในการเรียนมากขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะมาเริ่มกันทีละข้อนะครับข้อแรกนะครับก็คือให้เรานึกถึงสิ่งที่เราจะได้หลังจากเรียนจบกฎหมายอ่ะตรงเนี้ยข้อแรกเนี่ยจะเป็นการย้อนถามกลับไปแล้วว่าทำไมทุกคนถึงเข้ามาเรียนกฎหมายจริงไหมแล้วสิ่งที่ทุกคนอยากได้มากที่สุดนะครับในการเรียนกฎหมายเนี่ยคืออะไรนะแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกันเพราะว่าแต่ละคนมีความใฝ่ฝันในอาชีพที่ไม่เหมือนกันบางคนอาจจะเรียนกฎหมายไม่ได้หวังที่จะประกอบอาชีพด้วยซ้ำบางคนอาจจะแค่แบบเอ้ยอยากรู้กฎหมายเอาไว้ป้องกันตัวอย่างนี้ก็มีนะครับหรือบางคนอาจจะแบบเฮ้ยต้องการที่จะเรียนกฎหมายเพื่อไปประกอบอาชีพนี้เพื่อไปเป็นทนายความเพื่อเป็นผู้พิพากษาหรือเพื่อทำงานเป็น law firm หรืออะไรก็ตามแต่นะครับที่เราใฝ่ฝันหลังจากที่เราเรียนจบกฎหมายนะครับสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่จะทำให้เรารู้สึกมีแรงบันดาลใจในการเรียนนั่นเองเพราะเรารู้ไงว่าในแต่ละวันเราไม่ได้ทำอย่างไร้จุดหมายจริงไหมเราไม่ได้แค่เรียนจบเพื่อเรียนจบอะเก็ตป่ะแต่เราเรียนจบเพื่อเราจะได้เอาไปต่อยอดจุดๆๆตามที่เราต้องการได้แบบเนี้ยนะครับและไอ้จุดๆๆตามที่เราต้องการเนี่ยนี่คือสิ่งที่ทุกคนจะต้องหาให้เป็นของตัวเองโอเคไหมหรือผมเชื่อว่าส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่แล้วแหละว่าแต่ละคนเวลาเข้ามาเรียนกฎหมายก็ต้องรู้อยู่แล้วแหละว่าตัวเองเข้ามาเรียนเพราะอะไรเพราะต้องการอะไรหลังจากเรียนจบกฎหมายนั่นเองนะครับข้อนี้นะครับถ้าให้พูดอีกอย่างหนึ่งง่ายๆก็คือเป้าหมายของเรานั่นแหละนะครับเป้าหมายของเราในการเรียนกฎหมายเนี่ยคืออะไรอ่าโอเคไหมเป้าหมายของเราในการเรียนกฎหมายคืออะไรนะครับเอาตรงนี้ให้ชัดเจนนะครับแล้วคอยคิดถึงมันเสมอโอเคไหมเวลาที่รู้สึกแบบไม่มีแรงบันดาลใจในการเรียนรู้สึกท้อในการเรียนอะไรเงี้ยลองเอาเป้าหมายของตัวเองมาดูลองเอาอาชีพในฝันของตัวเองมาดูนะครับว่าตัวเองเนี่ยมีอาชีพในฝันคืออะไรนะครับแล้วสิ่งนี้มันทำให้ทุกคนเนี่ยมีแรงบันดาลใจในการเรียนได้แน่นอนนะครับอ่ะต่อมาก็คือข้อที่สองนะครับข้อที่สองก็คือลองหา role model ของตัวเองดูพูดง่ายๆก็คือว่า ลองหาบุคคลต้นแบบของตัวเองดูว่า เราลองไปดูที่ว่าคนที่ประกอบอาชีพที่เราใฝ่ฝันเนี่ยเขาเขาคือใครนะครับ แล้วคนคนนี้ ทำไมเขาถึงทำได้นะครับ คนคนนี้มีวิธีการในการทำยังไง เอาง่ายหาเหมือนหาไอดอลของตัวเองหาไอดอลของตัวเองที่ตัวเองเนี่ยชื่นชอบและประกอบอาชีพอยู่ในกลุ่มเดียวกับเราอ่าเช่น เราอยากเป็นทนายใช่ไหมเราลองหาไอดอลคนที่คนที่เป็นทนายที่ว่าเราเฮ้ยชื่นชอบทนายความคนไหน แล้วอยากทำให้ได้แบบทนายคนไหนอ่าอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ พอเรารู้แบบนี้ปุ๊บเห็นไหมเราเห็นเรามองเขาเป็นแรงบันดาลใจ เราก็จะมีไฟรู้สึกมีแรงบันดาลใจในการเรียนว่าอุ้ย เขาทำได้เว้ยเราทำได้เนี่ยไอดอลเราเป็นแบบนี้เราอยากทำได้แบบเขาบ้างเห็นไหมนะครับ อันนี้คือเรื่องของการหาบุคคลต้นแบบนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะช่วยได้เยอะมากในการที่จะทำให้เราเนี่ยมีแรงบันดาลใจในการเรียนไม่หมดไฟไปก่อนนั่นเองนะครับ อ่ะไปต่อเลยนะครับ ก็คือข้อที่สามนะครับ ข้อที่สามก็คือลองไปเข้าร่วมกิจกรรมของทางมหาลัยดูบ้างนะครับสำหรับใครที่เรียนคณะนิติศาสตร์นะครับอ่าบางคนผมเข้าใจนะครับว่าบางคนอาจจะเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยหรือแม้แต่เรียนอย่างเดียว แต่ว่าไม่มีเวลาที่จะไปที่มหาลัยอะไรเงี้ย อาจจะดูย้อนหลังที่บ้านนะครับ หรือว่าเรียนอยู่ที่บ้านนะครับ อันนี้เข้าใจได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าเกิดเราอยากมีแรงบันดาลใจในการเรียนมากขึ้นนะครับ ลองเข้าร่วมกิจกรรมของทางมหาลัยบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ อ่าการกิจกรรมพวกศาลจำลองนะครับ หรือกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวกับอ่าเช่น อ่าตอบปัญหากฎหมายอะไรเงี้ย แข่งขันตอบปัญหากฎหมายอะไรเงี้ย หรือแม้แต่กิจกรรมต่างๆที่ทางมหาลัยจัดนะครับ ซึ่งมันก็จะมีมาเรื่อยๆนะครับ เกี่ยวกฎหมายนะครับ ลองไปทำดู ลองไปเข้าดูนะครับ แล้วเราก็จะเห็นคนอื่นที่แบบมีเป้าหมายเดียวกับเราอะแล้วมันก็จะช่วยกันส่งเสริมกัน ช่วยเพิ่มแรงบันดาลใจให้กันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครยังไม่เคยเข้ากิจกรรมนะ ก็ลองดูได้นะครับ แต่ถ้าใครไม่มีเวลาก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะ อ่ะ ต่อมาก็คือข้อที่สี่นะครับ ข้อที่สี่ก็คือว่าลองคุยกับผู้เชี่ยวชาญนะครับ พูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญ เขาพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญก็คือว่าง่ายๆเลย ไปเรียนที่มหาลัยอะนะครับ ลองไปคุยกับอาจารย์ดูบ้าง ลองเอาคำถามที่เราสงสัยไปถามอาจารย์ดู ให้เราได้รู้สึกแบบว่า เอ้ย คุยกับคนที่เขาเก่งๆ เรื่องกฎหมาย นะครับ บางทีเราอาจจะได้รับอะไรที่มากกว่าแค่คำสอนที่ที่สอนเกี่ยวกับเนื้อหากฎหมายอย่างเดียวก็ได้ เราอาจจะได้รับแรงบันดาลใจอะไรบางอย่างในการเรียนกฎหมายก็ได้นะครับ หรือแม้แต่ถ้าเราอะถ้าเรามีไอดอลอย่างเงี้ยเป็นทนายความหรือมีไอดอลเป็นใครก็ตาม แล้วถ้าเรามีโอกาสได้พูดคุยกับไอดอลของเรา มันก็จะช่วยเพิ่มแรงบันดาลใจในการเรียนของเราจริงไหมนะครับ เราสามารถที่จะถามถึงวิธีการ ถามถึงเทคนิคในการเรียนของเขา ถามถึงการทำงานของเขาต่างๆ ทำให้เรารู้สึกแบบเห็นภาพว่าเฮ้ยในอนาคตเราเนี่ย ถ้าเราได้ทำงานแบบนี้เราคงมีความสุขน่าดูเห็นไหมนะครับ การพูดคุยกับคนที่เขาเก่ง แล้วก็มีประสบการณ์ในการทำงานด้านกฎหมายในในในแบบที่เราต้องการนะ ย้ำว่าต้องในแบบที่เราต้องการด้วย ต้องเป็นอาชีพที่เราใฝ่ฝันด้วย ถ้าเรามีโอกาสได้พูดคุยเนี่ย เราจะเห็นมุมมองจากคนที่เขาสำเร็จ แล้วมันจะช่วยเพิ่มแรงบันดาลใจให้กับเราได้นะครับ อ่ะ ต่อมาข้อที่ห้านะครับ ข้อที่ห้าคือว่าให้ลองศึกษาประวัติศาสตร์แล้วก็วิวัฒนาการของกฎหมายดูนะครับ คือผมต้องบอกอย่างหนึ่งว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เรื่องการศึกษาประวัติศาสตร์ความเป็นมาในสิ่งที่เรากำลังเรียนอยู่เนี่ยมันช่วยเพิ่มความอินในการเรียนเราเยอะมากนะนะครับเราลองไปดูซิว่าเฮ้ยไอ้กฎหมายเนี่ยมันก่อกำเนิดขึ้นมาได้ยังไงแล้วใครเป็นคนก่อกำเนิดมันขึ้นมากฎหมายในประเทศไทยเนี่ยใครเป็นคนนำเข้ามาใช้เป็นครั้งแรกมีการใช้กฎหมายครั้งแรกคืออะไรคือช่วงไหนแล้วทำไมถึงต้องมีกฎหมายเกิดขึ้นมาด้วยอ่ะเราศึกษาแล้วก็ดูวิวัฒนาการของกฎหมายพวกนี้ประวัติศาสตร์นะครับมันจะทำให้เราอินกับสิ่งที่เรากำลังเรียนรู้อยู่นะครับแล้วทุกคนนะถ้าใครยังไม่เคยศึกษาประวัติศาสตร์ของกฎหมายนะซึ่งผมก็คิดว่า ก็น่าจะได้เรียนในมหาลัยอยู่แล้วเกี่ยวกับ ประวัติศาสตร์กฎหมายคร่าวๆนะครับแต่ถ้าใครเนี่ยสามารถที่จะหาหนังสือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์กฎหมายมาอ่านได้นะผมก็แนะนำว่าให้ลองเอามาอ่านดูนะครับแล้วเราจะรู้สึกอินกับการเรียนกฎหมายมากขึ้นอันนี้ลองดูนะ นะครับต่อมาข้อที่หกข้อสุดท้ายข้อนี้ขาดไม่ได้นะครับข้อนี้ขาดไม่ได้คือการสร้างระบบรางวัลและพักผ่อนนะครับระบบรางวัลคืออะไรนะครับมนุษย์เราต้องเข้าใจก่อนว่าเราจะมีสารตัวหนึ่งในสมองนะครับที่มันจะหลั่งออกมาเมื่อเราเนี่ยรู้สึกสำเร็จกับอะไรสักอย่างหนึ่งรู้สึกได้ทำแล้วมันได้รางวัล สารนั้นก็คือสารโดพามีนนะครับซึ่งการที่เราบอกว่าเราหมด passion ในการเรียนเนี้ยหรือว่าไม่มีแรงบันดาลใจในการเรียนมันก็คือสารโดพามีนเนี่ยมันหมดนะครับสารโดพามีนหมดวิธีการก็คือเราก็ต้องเติมสารโดพามีนลงไปเรื่อยๆจริงไหมการเติมสารโดพามีนอย่างหนึ่งก็คือการให้รางวัลกับตัวเองนะครับเช่นถ้าเราสอบผ่านวิชานี้อ่ะเทอมนี้สอบผ่านทุกวิชาอ่ะให้รางวัลหรือแม้แต่ให้รางวัลเล็กๆก็ได้อ่ะวันนี้อ่านหนังสือจบตามที่เราต้องการอ่ะให้รางวัลอ่ะรางวัลอันนี้แล้วแต่ทุกคนจะไปคิดเลยนะอาจจะแบบอ่ะอนุญาตให้ตัวเองสามารถดูหนังได้หนึ่งเรื่องอะไรก็ว่าไปอย่างเงี้ยสามารถกำหนดได้นะครับ เอาเอารางวัลที่ตัวเองรู้สึกอินนะแล้วไม่เป็นการเดือดร้อนตัวเองนะครับลองให้รางวัลตัวเองหรือแม้แต่รางวัลเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นแบบรู้สึกดีใจกับตัวเองนี่ก็คือรางวัลเหมือนกันโอเคไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลองสร้างระบบรางวัลดูว่าเฮ้ยเราจะกำหนดการให้รางวัลของตัวเองอะยังไงเมื่อไหร่บ้างอ่าในช่วงไหนบ้างมีเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับและอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการพักผ่อนอ่าเราต้องจัดสรรระบบการพักผ่อนของเราด้วยนะก็คือผมผมบอกตามตรงว่าการเรียนเนี่ยนะครับเราก็ควรที่จะแบ่งเวลาในการทำอย่างอื่นที่มันไม่ใช่การเรียนด้วยนะเก็ตป่ะบางทีเนี่ยเราถ้าเราหมกมุ่นกับการเรียนใช่ไหมแล้วเราแบบทั้งวันเลยอะแบบเราเอาหัวไปคิดในเรื่องเรียนแบบเนี้ยทั้งวันทั้งคืนเนี่ยผมบอกตามตรงว่าบางทีมันก็ปวดหัวแล้วบางทีมันอาจจะทำให้เราหมดไฟได้ด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นลองแบ่งเวลาสักแบบสักหน่อยนะครับมาทำในสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับการเรียนเลยอย่างเช่นออกกำลังกายเล่นเกมก็ได้ทำอะไรก็ได้ที่เราชอบนะอ่านหนังสือที่ไม่ได้เกี่ยวกับหนังสือกฎหมายเลยอะไรเงี้ย นะครับมันจะทำให้เรารู้สึกอ่าดีขึ้นรู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันมันมันไม่เป็นการกดดันตัวเองในการเรียนมากเกินไปนะครับแรงบันดาลใจหรือ passion มันก็จะไม่หมดนะครับนะแล้วมันก็จะทำให้เราสามารถที่จะมีความสุขในการเรียนแล้วก็เรียนต่อไปได้เรื่อยๆแบบมีความสุขนะครับ อ่ะทั้งหมดนี้ก็จะมีหกข้อนะครับอย่างที่ผมบอกไปทุกคนลองเอาไป list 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 แล้วก็ลองทำตามข้อไหนทำตามได้ก็ลองทำตามดูข้อไหนทำตามไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับแค่ทำตามในข้อใดข้อหนึ่งเนี่ยผมมองว่า ทุกคนจะมีแรงบันดาลใจในการเรียนมากขึ้นเยอะแน่นอนนะครับอ่ะทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ มีทั้งหมด หก ข้อเนาะ ข้อแรกก็คือให้นึกถึงสิ่งที่เราจะได้หลังจากเรียนจบกฎหมาย ข้อที่สองก็คือลองหา role model ของตัวเองดูนะครับ ข้อที่สามเข้าร่วมกิจกรรมของทางมหาลัยดูบ้างนะครับ ข้อที่สี่พูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญหรือคนที่เก่งๆในเรื่องกฎหมายนะครับ ข้อที่ห้าศึกษาประวัติศาสตร์และวิวัฒนาการของกฎหมายนะครับ และข้อที่หกก็คือสร้างระบบรางวัลและการพักผ่อนให้กับตัวเองนะครับอ่ะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ครับทุกคนนะครับที่กำลังเรียนกฎหมายอยู่นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้กับ Tiger and Rabbit Law ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมโป่ง Tiger and Rabbit Law ก็ลาไปแค่นี้แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ